แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กระทรวงศึกษาธิการ สถานที่ตั้ง สามสิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลบางกะพี อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เป็นโรงเรียนประจำสำหรับจัดการศึกษาพิเศษให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้าสิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารของนางสุวรรณนาชื่นอยู่ ผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ผลการบริหารจัดการ และการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของสถานศึกษามีทั้งหมด ห้า ประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนมีนโยบายในการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน จะเห็นได้จากแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ซึ่งงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ถือว่าเป็นจุดเน้นของสถานศึกษา เนื่องด้วยบริบทของสถานศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการประเภทอยู่ประจำ สอง ผู้บริหารมีการจัดประชุมครูเพื่อกำหนดทิศทาง กลยุทธ์ และวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน โดยมีการจัดบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน เพื่อการบริหารจัดการได้อย่างทั่วถึง จึงมีการวิเคราะห์ถึงสภาพปัญหา ศักยภาพของสถานศึกษา และบริบทของชุมชน โดยการวางแผนการจัดทำโครงการ กิจกรรมต่างๆ ของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งกำหนดโครงสร้างบริหารงาน และแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกันกำหนดมาตรการความปลอดภัยให้กับนักเรียน แต่ละมิติได้แก่ งานหอนอน งานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม งานอนามัย งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เป็นไปตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด สาม มีการสร้างความตระหนักให้คณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ให้เห็นคุณค่าและความจำเป็นของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยในการประชุมก่อนเปิดภาคเรียน จะมีการนำผลของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาวิเคราะห์สภาพปัญหา และประเมินผลสำเร็จในการช่วยเหลือนักเรียน ในกลุ่มการศึกษารายกรณี และวางเป้าหมายในการดำเนินงานต่อไป ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการช่วยเหลือและพัฒนานักเรียนโดยใช้ Web Based Management ช่วยในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อความรวดเร็วในการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ การสร้างเครือข่ายผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อวางแผนกำหนดนโยบายการบริหาร โครงสร้างและการพัฒนาบุคลากร โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศ มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนได้จัดทำฐานข้อมูลนักเรียนทุกคน และจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล จากการสังเกตการทำกิจวัตรประจำวันของนักเรียน การร่วมกิจกรรมต่างๆ การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และเอกสารต่างๆ เพื่อนำมาคัดกรองนักเรียน ได้แก่ การจัดประเมินพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว ให้นักเรียนกรอกข้อมูลประเมินตนเอง ครูประเมินนักเรียน และผู้ปกครองประเมินนักเรียน หลังจากนั้นมีการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำข้อมูลมาประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน และดำเนินการช่วยเหลือต่อไป โรงเรียนได้เชิญเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี และเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอ มาตรวจสุขภาพ ส่วนสูง น้ำหนัก สารเสพติด และการตั้งครรภ์ของนักเรียน ประจำทุกภาคเรียน และบันทึกข้อมูลลงในสมุดตรวจสุขภาพของนักเรียน สอง การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนได้อาศัยข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนเบื้องต้น จากการรู้จักนักเรียนรายบุคคล โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มปกติ คือนักเรียนที่ได้รับการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ตามเกณฑ์การคัดกรองของโรงเรียน แล้วอยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มปกติ สอง กลุ่มเสี่ยง มีปัญหา คือนักเรียนที่จัดอยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มเสี่ยง มีปัญหาตามเกณฑ์ของการคัดกรองของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนต้องให้ความช่วยเหลือ สาม การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน โรงเรียนได้ช่วยเหลือนักเรียนดำเนินการเอาใจใส่นักเรียนอย่างเท่าเทียมกัน แต่สำหรับนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มปกติ จะได้รับการส่งเสริมพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และสำหรับกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหานั้น จะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด และหาวิธีช่วยเหลือทั้งการป้องกันและการแก้ไขปัญหา โดยไม่ปล่อยปละละเลยจนกลายเป็นปัญหาของสังคม ทั้งนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมส่งเสริมด้านดนตรี กิจกรรมส่งเสริมด้านนาฏศิลป์ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ ห้าสอ กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ กิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนได้จัดส่งเสริมกิจกรรมการแข่งขันทางวิชาการในรายการต่างๆ เช่น งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ โครงการงานสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นต้น โรงเรียนได้ส่งเสริมการฝึกประสบการณ์อาชีพให้กับนักเรียน เช่น งานบริการในร้านอาหาร งานกาแฟและเบเกอรี่ งานคาแคร์ และงานเกษตรกรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมบ้านทักษะชีวิต เป็นการฝึกการดำรงชีวิตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ก่อนจบการศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการจัดการชีวิต และการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ในการดำรงชีวิตด้วยตนเอง และการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่น โดยไม่มีครูและผู้ปกครองมาควบคุม สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งโรงเรียน เรื่องการแต่งตั้งครูที่ปรึกษา ครูหัวนอน ครูแนะแนว เพื่อให้นักเรียนมีที่ปรึกษา มีครูแนะแนวที่คอยชี้ทางที่ดีให้ และร่วมมือกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ในการตรวจหาสารเสพติด ตรวจการตั้งครรภ์ของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมอบรมแกนนำเพศศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักวิธีป้องกันตนเอง และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหา การมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน และปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อีกด้วย ห้า การส่งต่อ โรงเรียนได้ให้ความช่วยเหลือ และดูแลนักเรียนที่มีปัญหาความเสี่ยงในด้านต่างๆ โดยการส่งต่อทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สำหรับภายนอกโรงเรียน ส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่สามารถช่วยเหลือได้ นักเรียนที่มีปัญหาสุขภาพ ส่งต่อให้กับโรงพยาบาลบ้านหมี่ เพื่อเข้ารับการรักษาต่อไป นักเรียนที่มีปัญหาด้านทักษะการดำรงชีวิต และการช่วยเหลือตนเอง ส่งต่อให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษในเครือข่าย จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมลดลง และส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มปกติมีคุณลักษณะของผู้เรียนที่เหมาะสมยิ่งขึ้น สี่ โรงเรียนได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อกำหนดบทบาท หน้าที่ และการมีส่วนร่วมอย่างชัดเจนดังนี้ คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ ทีมนำ ซึ่งมีหน้าที่นิเทศกำกับติดตาม ให้คำปรึกษา คำแนะนำ เพื่อให้การดำเนินการลุล่วง คณะกรรมการฝ่ายดำเนินงาน ทีมทำ ซึ่งมีหน้าที่ดำเนินงานตามกระบวนการที่โรงเรียนได้กำหนด คณะกรรมการฝ่ายสนับสนุน ทีมประสาน ซึ่งมีหน้าที่ประสานงานระหว่างคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนับสนุน ส่งเสริม ป้องกันแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น พร้อมทั้งจัดทำเอกสารเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงาน รายงานผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นสุดกิจกรรม
การพัฒนาครูและบุคลากร โรงเรียนนำนักเรียนที่หลุดออกจากระบบกลับเข้าสู่การเรียนในระบบ โดยติดตามด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์ และมีการอบรมพัฒนาครูให้ครูผู้สอน สอนงานอาชีพคนพิการในโครงการจ็อบโค้ช อบรมหลักสูตรและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับครู และส่งเสริมการอบรมหลักสูตรการสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารตามกฎกระทรวง เป็นต้น
ประเด็นที่ ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี อย่างต่อเนื่อง สาม ปี ประสบความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง ด้านนักเรียน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาของนักเรียน ในการศึกษารายกรณีจนประสบความสำเร็จดังนี้สถานศึกษามีผลงานการปฏิบัติงาน โดยการนำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาจัดการแก้ไขปัญหาในสถานศึกษา และได้รับโล่รางวัลดังนี้การดำเนินงานทั้งหมดนี้ ภายใต้การนำของนางสุวรรธนาชื่นอยู่ ผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ดังปรากฏให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่าย ที่ได้ร่วมประสานพลังพัฒนาศักยภาพของนักเรียน จนสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และพร้อมที่จะเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าและยั่งยืนต่อไป